ครับผมขณะนี้ก็เป็นช่วงเลิกงานแล้วนะครับพี่น้องเป็นช่วงที่เลิกงานแล้วนะครับ รถ6ล้อคันนี้ก็เป็นรถ6ล้อนะครับ กำลังจะลำเลียงยางส่งไปหนองคายนะครับแล้วก็ส่งต่อให้กับฝั่งลาวนะครับ FC สปป.ลาวครับ FC สปป.ลาวนะครับแล้วก็ FC หนองคายนะครับท่านใดที่ ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็แชร์ไปนะครับสำหรับยางเปอร์เซ็นต์ยางมือ2เกรด A นะครับตัวนี้คือยางมือ2เกรด A นะครับที่ เราได้สะสมไว้ทุกวันวันละ 20-30 เส้นนะครับเพื่อจะส่งไปฝั่งลาวนะครับ เป็นยางมือ2เกรด A นะครับแล้วก็อีกบางส่วนก็อยู่ที่ร้านจันทร์เซอร์วิสก็มีนะครับบางส่วนก็อยู่ที่ร้านจันทร์เซอร์วิสนะครับ ซึ่งยางเปอร์เซ็นต์พวกนี้นะครับ เป็นยางที่คัดเรียบร้อยโดยช่างเรานะครับหลายคนช่วยกันคัดนะครับเป็นยางเกรด A นะครับ นะ การคัดก็คือจะแยกเป็น 2-3 ส่วนนะครับส่วนที่1คือคัดยางเสียทิ้งนะครับ ส่วนที่2นะครับก็จะคัดเป็นยางนะครับส่งไปหนองคายนะครับแล้วก็ส่วนที่3นะครับก็จะเป็นยางคัดไว้ขายหน้าร้านโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็มี FC ถามว่ายางไปหนองคายไปที่อำเภออะไรแล้วก็จะติดต่อใครได้นะครับเดี๋ยวช่างจันจะให้เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนะครับ0นะครับเดี๋ยวเขียนเบอร์โทรให้นะครับ
อ้วนอย่างน้อย
เขียนเบอร์โทรนะครับ 0914
ว่า จะมียังน้อยเห็นยางไม่ได้ยางแล้ว
จังหวัดเดี๋ยวขอเบอร์โทรหน่อยเร็ว FC ถามจะปักหมุดให้แล้วเบอร์โทรเลยนะ เบอร์โทรอะไรนะ
089 ครับ
ลูกพี่ใหญ่ผมอ่ะ
927
โอเค
2074 ครับ
0899272074 นะครับ
เชิญได้ครับที่หนองคาย
0899272074 นะครับ
ครับผม
โอเคนะครับ
ครับนครพนมไม่ได้หรอ
แค่หนองคายพอ
เฮ้ยยา
0899272074 ช่างวัดนะครับ ช่างวัดยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ช่างวัดยางเปอร์เซ็นต์ 0899272074 นะครับ โอเคนะครับ กำลังจะปักหมุดให้นะครับ โอเคนะครับปักหมุดให้เรียบร้อยนะครับ หนึ่งคันรถนะครับ นอกจากยางเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็ยังมียางป้ายแดงไปด้วยนะครับนู่นนะครับยางป้ายแดงนะครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าฝั่งลาวฝั่งหนองคายนะครับแต่เน้นหลักๆเลยคือยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ยางเปอร์เซ็นต์ที่ขนไปในคืนนี้นะครับ ประมาณ700เส้นนะครับ600ถึง700เส้นนะครับพี่น้อง นะท่านใดที่อยู่ฝั่งลาวฝั่งหนองคายเนาะ ที่กำลังอยากจะได้ยางอยู่นะ ก็รอนะครับรอนะครับFC นะหนองคายครับหนองคายไปทางหนองคายครับ ไปทางหนองคายนะครับ แล้วก็ FC บางท่านก็มาเปลี่ยนยางนะครับนะมาเปลี่ยนยางโอตานิเปลี่ยนยางใหม่เปลี่ยนยางป้ายแดงนะครับ ยางเก่าเรารับ turn นะครับ เรา turn มา4เส้น1,100 1,500แล้วแต่สภาพนะครับ turn มาแล้วไปไหน turn มาแล้วยางมือสองยางตัวนี้ก็ส่งไปหนองคายครับ คนที่อยู่ฝั่งหนองคายก็เตรียมตัวนะครับวันพรุ่งนี้บ่าย 2นะครับ พรุ่งนี้บ่าย 2ก็ มาคัดเอายางนะครับมาคัดเอายางดีๆยางสวยๆนะครับ ยางที่คิดว่า เอาไปแล้วใช้คุ้มกับการใช้งานตัวเองหรือใครจะไปขายต่อเนาะ พ่อค้าร้านยางนะครับใครอยากจะได้ยางไปขายต่อก็มาครับ มาคัดเอามาเลือกเอาที่ หนองคายครับเบอร์โทรก็ตามที่แจ้งไปนะครับ089นะครับ927 2074นะครับ ช่างวัดนะครับ นี่แหละครับ การทำงานเราครับนะไม่ว่าจะเป็นยางป้ายแดงนะครับเราก็มีที่มาที่ไปนะครับ ยางใหม่นะครับเราก็มีที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็ส่วนยางเก่านี้ครับ เรา turn ลูกค้าไว้แล้วก็ส่งต่อหนองคายนะครับ เป็นไงครับยางเรานะครับ